ที่ตรงขบวนรถไฟ ฉันทำให้ฉันเราเคยจำมันแรกที่เคยเธอมันจะไม่คิดถึงเธอจังเลย จะไร อันนั้นมาเก็บนี่ มันประจำ อันนั้นพี่เปิ้ลนะครับอันนั้นคือพี่แอปเปิ้ลนอนดูครับ รู้สึกว่าเขาคงจะไม่ไหวเต็มที่แล้วมั้งฮะ ก็คงจะจำไม่ดีฮะ วันเวลา ก็จองว่ามีบางสิ่ง จงทิ้งมันไปข้างไกลเลือกเกิน โอ้โหยักษ์ใหญ่เต็มเลยนะครับผม ก็คือจะทำความสะอาดนะฮะให้มันโอเคขึ้นกว่านี้นะฮะ เป็นบ้านคุณป้าของผมเองฮะ ก็ไม่มีคนเข้ามานานนะฮะก็ก็คือถือว่า ถือว่า ปวกกินอะไรไปหลายอย่างพอสมควรแต่ผมก็จะเก็บให้มันเรียบร้อยให้เขาฮะผมมาอยู่เขาก็ต้อง ทำให้มันเรียบร้อยแต่ว่าพี่คนนี้เนี่ยเขาเอานี่มานะครับผม เขาเนี่ยเขาเอามาครับ หน้าตาคนนี้แหละ เขาเอามาครับ ส่วนคนเนี้ยเป็นคนที่ทำงานช่วยผมฮะ ก็คือผมจ้างเขาวันละสองร้อยคนเนี้ยถามเขาดูว่าจริงหรือไม่จริง จริงหรือไม่จริง
จริง
นั่นแหละ ก็คือผมก็ทำงานเล็กน้อยไม่ได้อะไรมากมายก็คือผมจะกวาดบ้านเนี่ยผมจะทำความสะอาดเรียบร้อยให้มันโอเคขึ้นนะทุกคนนะ ก็ประมาณนี้นะฮะตอนนี้เสียเปิ้ลขอตังค์ผมร้อยหนึ่งนะฮะทุกคนก็ได้ยินนะฮะ ก็คือจะเอาร้อยหนึ่งใช่ไหมฮะ
สองร้อยก็ได้ครับ
ก็คือจะ
สองสองร้อย
วันนี้วันนี้เสียเปิ้ลทำอะไรให้ผมบ้างหรือยังครับ
เฮ้ย กูพามึงไปซื้อยามาสูบมันดิ
ไม่ไม่วันนี้เสียเปิ้ลทำอะไรให้ผมบ้างหรือยังครับไม่ได้ช่วยอะไรผมเลยเนี่ยไม่ได้ช่วยลูก
โอ้ยกูขับรถให้มึงเลยนี่กล้วย
ไม่ได้ช่วยเคลื่อนย้ายเก้าอี้เลยเนี่ยดูสิ เอางี้ผมจะให้จ่าให้จ่าเปิ้ลผมจะให้จ่าเปิ้ลตามจ่าเปิ้ลขอสองร้อยแต่จ่าเปิ้ลเนี่ยต้องขยับเนี่ยให้ผมได้ทำความสะอาดตรงนี้ก่อนได้ไหมฮะ
สองร้อย โอ้ขอบคุณครับ ผมยังเมาอยู่ครับแป๊บนึงครับ
ช่วยได้ไหมไม่ไม่ก็คือทำเสร็จเนี่ยผมก็จ่ายจ่าเปิ้ลแล้วแต่ผมก็จะไปเหมือนกันโอเคไหมทุกคนก็เห็นนะครับเนี่ยทุกคนนะดูนะก็คือทำเสร็จเนี่ยก็คือมันจะเสร็จอยู่แล้วเนี่ยผมจะ
จ่ายเลยจ่ายก่อนจ่ายก่อนให้เป็น
ผมก็คือไปเลย
ให้มันเป็นหลักฐาน
ขอให้มันเสร็จก่อนแค่นั้นเองแต่ทีเนี้ยก็คือ มันเคลื่อนย้ายไม่ได้ฮะ มันเคลื่อนย้ายไม่ได้ผมก็เลยคิดว่ายังไม่ดีก่อนดีกว่า
โอ้ย
ไม่ไม่ไม่จับพี่เปิ้ลแค่แค่เคลื่อนย้ายเฉยๆแล้วพี่เปิ้ลก็จะได้เงินโอเคย้ายเสร็จปุ๊บผมก็จะจะจัดให้เร็วๆผมจะนับหนึ่งถึงสามจะเอาหรือไม่เอาก็แล้วแต่ไม่มีข้อตกลงใดๆกับผมทั้งนั้น
เอามาลอยหนึ่งก่อน
นับสาม สองหนึ่งถ้าลุกขึ้นมาแล้วก็ย้ายไปแค่นั้น
ไปไปไปเนี่ยช่วยกันเอาใจลอย
เราก็รู้เรื่อง ก็
เติมเติมก่อนเติมก่อน บ่เติมเลย เติมแล้วยังมีพลัง เจ้าก็สิ มาทายยังงามเติมอย่าเฝ้า
ก็ประมาณนั้นนะทุกคนนะประมาณนั้นครับทุกคนฮะ ก็ทุกอย่างเรียบร้อยดีฮะ ก็เป็นหลวงพี่ครับหลวงพี่ครับตอนนี้ผมเป็นหลวงพี่ครับ กอดกัน